ท่านยองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จู่ๆก็อยากเล่นนะจู่ๆเล่น ไม่คือวันก่อนน่ะ คือโหลดกลับมาเล่นครั้งแรกใช่ไหมในรอบแบบนานมาก ผมเคยซื้อเกมนี้ตั้งแต่มันเปิดนะแล้วก็เล่นอยู่นิดเดียวอ่ะเออเล่นกับพวกพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงน้องป่านสปินเลยพวกเนี้ยแล้วก็ ไม่ได้เล่นเลยนะครับเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาซื้อน้องลินมาเล่นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเล่นไปวันเดียว อันนี้เป็นวันที่สองที่ผมมาเล่นนะ มือใหม่มาก <laughs> มือใหม่มากโดนเซอร์บูลลี่เป็นส่วนใหญ่ เออวันนี้ไม่รู้จะโดนเซอร์บูลลี่กลาง stream หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู จะให้แอดเล่นนานมากเลยอยากจริงเหรอ ดีครับ เล่นด้วยแอด ดูแต่เอกแล้วมีไฟอยากเล่นเออเออเออดูแต่เอกทุกวันแล้วแบบมีไฟอยากเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นเอกเล่นลินแต่เอกเล่นลินนี่คือเก่งมากเลยนะ ผมพยายามลองเล่นอยู่มันเล่นยากเหมือนกันนะ คือผมไม่ได้เล่นนานผมกลับมาแค่ผมจะกะระยะฟันเซอร์ผมยังไม่รู้ระดับน้องลินมันยาวแค่ไหน <laughs> แล้วแบบเอกเวลาเขาเขาเล่นอ่ะเขาแบบฟังเสียงได้ยินใช่ไหม ผมฟังแล้วไม่เห็นได้ยินอะไรเท่าไหร่ <laughs> ได้ยินเสียงแต่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเสียงเซอร์แบบหายใจอะไรอย่างเงี้ยมันหรือว่ามันต้องมี perk ก่อนที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยได้ยินอะไรเลย พยายามเปิดเสียงดังแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ยินนะครับ ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเล่นนะแต่ว่าพอเราทำเกมมือถือเยอะเราไม่ค่อยได้เล่นไง เออ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ผมจะเปลี่ยนเกมมาเล่นเรื่อยๆนะครับ Royal Crown บ้างอาทิตย์หน้าน่าจะเป็น Royal Crown Royal Crown บ้างแล็กบ้างอะไรบ้างวันจันทร์นี่จะแบบเหมือนเป็นวันฟรีของผมนะที่แบบผมไม่ได้มีเกมอะไรลงเป็นพิเศษนะครับก็จะพยายามหาอะไรมาเล่นนะอันนี้คือแก๊ง เกลือแต่ชอบเนี่ยถ้าอยากอยากถ้าเกิดครบสี่เมื่อไหร่เนี่ยบอกผมได้นะเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันได้นะครับ เพราะให้หูฟังฟังเสียงเก่งเออผมยังฟังฟังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อ่ะแล้วแบบมันหาเซอร์ไม่เจอไง เออเหรอเจ๊เดี๋ยวก็ชินใช่ไหม มาเล่นเกมที่มีลินใช่ใช่ใช่ คือรู้ว่าลินมันเล่นยากนะแต่ชื่อชื่อเหมือนลูกสาวไงก็เลยหยิบน้องมาเล่น <laughs> มีเออจริงๆแล้วแค่นั้นจริงๆนะเสียงดังเสียงในเกมดังพอไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าเกมเลย ผมจะบอกว่า sur เอ้ยผมจะบอกว่า killer ปกติมันหาห้องง่ายนะแต่ว่าถ้าเป็น killer rank rank ประมาณผมอย่างเงี้ย rank ประมาณยี่สิบอะหายากนะ ผมหาห้องทีนึงอย่างนานเลยอะประมาณว่าเขาหา sur level น้อยๆไม่ค่อยมีอะ sur ส่วนใหญ่เขาแบบ rank หลักเดียวกันหมดแล้วอะ บางทีกดไปเจอ sur แบบ rank rank หนึ่ง rank สองก็มีนะ ครั้งที่แล้วผมวันแรกที่ผมโหลดมาเล่นอะผมเล่นไปแค่สี่ห้าเกมอะผมเจอ sur แบบ rank หนึ่งกับ rank สี่มาพร้อมกันแล้วก็แบบ rank สิบห้าสิบหกอีกสองคนผมโดนบูลลี่รัวๆเลยเว้ยแบบ sur rank หนึ่งกับ rank สี่แบบเขาแบบโปรมากเลยอะเออ ทั้ง perk ด้วยอะไรด้วยแบบหนีวิ่งก็ไวแทงหลังอีกอะไรอีกโอ้โหแบบ วิ่งเร็วหลบโอ้โหแบบสุดยอดโดนบูลลี่ตาย เออ patch นี้เขาอยู่ในตู้พี่จริงเหรอ เออแต่รอห้องนานอยู่นะนี่ก็เลยเลยนี่ความจริงก่อนเปิด stream นี่กดหาห้องมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้จะได้ห้องเท่าไหร่แต่ว่านั่งคุยไปแล้วกันนะวันนี้ชิวๆนะครับ อย่าบูลลี่ผม เออเธอ แต่ลูกสาวเป็นฆาตกรเหรอ <laughs> ลินน่ารักไม่เป็นไร อืม ลินน่ารัก จะเจอห้องไหมเนี่ยวันนี้แต่เมื่อกี้ก็ลองกดดูแต่ว่าเมื่อกี้ผมเล่นแล้วมันมี lag ๆอ่ะนี่ผมรีเน็ตรีคอมนะผมไม่รู้มันยัง lag อยู่หรือเปล่านะ ตอนแรกเล่นแล้วแบบมัน lag ๆเฉยเลยอะแบบประมาณว่าเหมือนแบบ delay อะครับแล้วประมาณว่าจู่ๆผมก็ warp ไปจุดหนึ่งแบบประมาณว่าเหมือนโหลดไม่ทัน จู่ๆ sur หายไปจากตรงหน้าเว้ยเล่นอยู่ sur หายวิ่งวิ่งตามอยู่กันอยู่แค่จู่ๆ sur หายไปเลยวุบวุบหายไปเลยเว้ย งง ไม่รู้เหมือนกันว่ายังเป็นอยู่หรือเปล่าแต่นี่รีเน็ตรีอะไรหมดแล้วนะ เวลานี้ sur หาง่ายกว่า killer เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปรับภาพต่ำหรือยัง ผมต้องปรับภาพต่ำด้วยเหรอ จริงปะ แป๊บนึงนะครับ มือใหม่สุดๆ อันนี้ทำอะไรได้ พีครีจะมากับ hunting move อ๋ออันนี้ทำให้อยู่ในนั้นนานขึ้นไม่เอาดีกว่าเนอะเอาวิ่งเร็วดีกว่าไหม เอ่อ increase จะมากับ hunting duration อ๋ออันนี้ดันขึ้นนิดนึง activation charge speed frequency of facing hunting movement speed เอานี้ดีกว่า ก็ ชาร์จเร็ว อ่ะเอานี้แล้วกันนะครับ พี่ออฟก็เล่นน้องลินใช่ไหม ผมอะให้พี่ออฟสอนนั่นแหละตอนแรกผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่เป็นเลย แล้วก็ให้พี่ออฟสอนนี่แหละ วันนั้นน่ะพี่ออฟมาเป็นโค้ชให้อยู่วันแรกที่เริ่มเล่นน่ะพี่ออฟมาสอนอยู่แต่ผมยัง ยังยังตาไม่ค่อยดีหูตาไม่ไวอ่ะมันเหมือนกับมันมึนๆไปหมดเลยอ่ะเล่นแล้วแบบตาไม่ดีแล้วก็หาเซอร์ไม่เจอ <laughs> เฮ้ยเห็นเล่นเกมนี้เหรอ เฮ้ยตอนสมัยเริ่ม stream ใหม่ๆอ่ะเล่นเกมนี้นะแต่ว่าไม่ได้ stream ไง เออสมัยนั้นก็เล่นอยู่นะ น่าจะโดนเซอร์บูลลี่ชัวร์ๆ ต้องโดนบูลลี่แน่ๆเลยผมโดนบูลลี่หลายเกมมากท่านผู้ชมบางทีผมเจอ rank แบบ ต่ำกว่าสิบอ่ะก็เริ่มโดนบูลลี่ <laughs> แบบ rank rank หก rank เจ็ดเลยอย่างเงี้ย rank สี่อย่างเงี้ยโอ้โหบูลลี่บูลลี่ killer รัวๆ ปรับต่ำสุดดีสุดหรอแล้วเพื่อนๆจะมองชัดไหมอ่ะจริงหรอผมต้องปรับประมาณไหนอะครับ ไม่งั้นมันจะกระตุกหรอผมมีแบบโหลดเหมือนโหลดฉากไม่ทันอะ ไม่เชิงว่าโหลดไม่ทันนะเหมือนมันเน็ตมันช้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเน็ตหรือ เป็นที่ผมนะครับ เออจู่ๆก็แบบมันมีบางจังหวะเหมือน lag อะแล้วก็เซอร์หายไปจากตรงหน้าผมเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูแล้วกันว่ามัน lag ไหมนะครับถ้าเกิดจู่ๆวิ่งวิ่งแล้วจู่ๆตัวเองเดินแล้ว warp warp แบบน้องลินไม่ได้นั่นก็แสดงว่าเป็นนะครับ อุ้ยหมอกหนามาก ผู้ชมครับหมอกหนาจัด